สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ God GPS-Trend line นะครับ ก็จะมาสอนในเรื่องของ RSI นะครับ RSI วันนี้เราจะมาดูกันว่า RSI เนี่ยเขาใช้กันยังไงนะครับ แล้วก็เวลาหาจุดกลับตัวโดยใช้ RSI เนี่ยเขาใช้กันยังไงนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องเพิ่ม indicator เข้าไปก่อนนะครับ หานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า RSI RSI อ่านี่นะครับ Relative Strength Index นะครับ เราใช้ค่า สิบสี่ นะครับ ก็ใช้ค่ามาตรฐานของมันเลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ โอเค เรามาดูกราฟกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูจักก่อนว่า RSI เนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับ RSI ใช้เป็นสัญญาณบ่งบอกของการกลับตัวได้นะครับ เมื่อสมมุติว่ากราฟนะครับมันอยู่อยู่ สามสิบ เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่ามันมีแรงขายการแรงขายเนี่ยมากเกินไปนะครับ ก็เราสามารถกดซื้อได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะยึดตรงจุดนั้นเนี่ยมันผมว่ามันมันไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาจจะโดนหลอกได้นะ เพราะว่าเห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถมันอยู่ต่ำนะครับ มันก็เกิดการอันนี้ rebound ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือเกิดการย่อนะครับ เกิดการย่อขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับ เรามาแต่เทคนิคที่ผมสอนเนี่ย ผมจะสอนให้ดูความผิดพลาดของ RSI นะครับ แล้วเราจะรู้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดกลับตัวหรือว่าจุดไปต่อของเทรนด์นั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะ ว่าจุดนี้เขาใช้กันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ เทคนิคของผมก็คือต้องหาแนวรับแนวต้านก่อน แล้วก็ดูว่า RSI กับกราฟเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดความขัดแย้งนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดความขัดแย้งนะครับ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับ อย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูกันตรงจุดนี้ เวลาเราดูนะครับ เราควรจะใช้เส้นแนว อ่า อย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ แล้วก็ผมผมก็จะดู อ่า ตรง อันนี้คือแนวนะครับ แนวเดิมนะครับ เราหาจุดต่ำสุดดีกว่านะครับ จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ อ่าผมใช้ตัวนี้แล้วกัน นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่า ถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างเช่นตรงจุดนี้ใช่ไหม ทุกคนครับสังเกตตรงแท่งนี้นะครับแท่งสีแดงนะครับแท่งสีแดงกับแท่งสีแดงตรงนี้นะครับที่ผมตีไว้สองเส้นนี้นะครับคือตรงแนวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่า เราดูตรงแท่งต่ำสุดแล้วกันนะครับให้เลือกแท่งต่ำสุดก็หมายความว่าที่ใกล้แนวมากที่สุดนะครับแล้วเราดูว่ามันมีความผิดพลาดไหมนะครับเรามาดู อาร์ เอส RSI นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเราเราอ้างอิงตรงจุดนี้เป็นหลักนะครับเราอ้างอิงตรงจุดนี้นะครับแล้วเรามาดูว่า ตรงที่ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ยระหว่างตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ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 วงให้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อ่า เราเราเรามาวิเคราะห์กันนะครับ ผมจะ แคปรูปนี้นะครับแล้วก็ไปดูใน โปรแกรม Paint นะครับอ่ะเรามาดูกันกัน อ่ะ เรามาดูกันนะครับ อ่าผมตีได้ตรงจุดนี้นะครับแล้วอีกอันหนึ่ง อ่า ผมให้เป็นสีดำแล้วกัน ตีเส้นตรงนะครับ อ่า สีดำ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ เราดูตรงจุดนี้นะครับ กับจุดนี้นะครับ อ่าผมวงไว้ตรงนี้ นะครับ สังเกตได้เลยว่า ถ้าผมลบนะครับผมลบลบตรงจุดนี้ให้ดู ผมลบนะครับ อ่าจุดนี้ อ่ะ ตรงจุดที่ผมวงกลมนะครับ เราเห็นแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่เกิดความขัดแย้งนะครับก็หมายความว่า ตรงนี้เนี่ยอยู่สูงกว่าตรงจุดนี้นะครับสังเกตได้นะครับว่าตรงนี้เนี่ย แท่งตรงนี้นะครับ อยู่สูงกว่าใช่ไหม แล้วแท่งนี้เนี่ยอยู่ต่ำกว่านะครับเราก็มาดู อาร์ เอส ไอ นะครับว่า ตรงนี้อยู่สูงกว่าตรงนี้อยู่ต่ำกว่าแสดงว่าไม่เกิดความขัดแย้งของ indicator นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถกดลงตามได้ในออเดอร์ถัดไปนะครับแต่เราต้องรอให้เข้าตามแนวรับแนวต้านจะดีกว่านะครับ เราจะเข้าตามเส้นแนวรับแนวต้านเหมือนเดิมนะครับตามหลักของเรานะครับดูดูแค่ RSI นะครับถ้าสมมุติว่า มันไม่เบรกเนี่ยนะครับ เราต้องดูแท่งที่มันเบรกก่อนนะครับ ถึงจะแม่นยำนะครับ ถ้าสมมติว่ายังยังไม่เบรกเนี่ยก็ต้องรอให้มันเบรกก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเบรกแล้วนะครับ แล้วจุดเนี่ยมันจุดจุดที่เราอ้างอิงกับจุดที่มันเบรกเนี่ยนะครับ มันขัดแย้งกัน เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่อันนี้เนี่ยถ้ามันอยู่ในกรณีที่มันไม่ขัดแย้งเนี่ยนะครับ เมื่อมัน break out ต่ำกว่าแนวมาแล้วนะครับ แล้วก็ RSI ก็อยู่ต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แสดงว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็น convergence นะครับ ก็คือว่าตามนั่นเองนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าสัญญาณ convergence นะครับ จะทำให้เวลาเราเข้าออเดอร์เนี่ยเราสามารถกดตามได้ เพราะว่าตรงนี้นะครับเกิด convergence นะครับ เนี่ยตามแบบนี้เลยนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าสมมติว่าแท่งเทียนเบรกแล้วก็ RSI อยู่อยู่อยู่ต่ำกว่าแนวที่เราอ้างอิงนะครับ แล้วมันเบรกแนวมานะครับ ก็สามารถกดลงได้นะครับ เขาเรียกว่า convergence นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณที่เรียกว่า divergence กันนะครับ อ่า เรามาดู divergence ตรงจุดกลับตัวแล้วกันนะครับ โอเค ถามว่ามันจะแม่นยำไหมนะครับ มันก็ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรามาดูจุดกลับตัวตรงนี้ดีกว่านะครับ อืม อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ยัง เราต้องหาแนวที่มันเกิดการ rebound นะครับ เป็นการย่อแล้วขึ้นไปต่อนี่นะครับ จังหวะนี้กับจังหวะนี้ถือว่ายังได้อยู่โอเค ตรงจุดนี้น่าจะได้มั้ง อ่ะ ตรงจุดนี้เกิดการกลับตัวนะครับ เราไปดูกันนะครับโอเค เรามาดูตรงนี้นะครับ นะครับ อ่า อันนี้ ผิดเส้นนะครับ โอเค อ่า เรา เรา เรามาดูตรงจุดนี้กันนะครับ โอเค ผมขยับ ขยับให้มันตรง ตรงเส้นดีกว่า อ่า ตรง ตรงแนวนี้ อ่า ถือว่าตรงนี้ อ่า แล้วผมก็จะ ซูมให้ดูนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาดูกัน ตรงจุดกลับตัวตรงนี้นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยสัญญาณ convergence นะครับ กราฟจะทะลุไปต่อนะครับ แต่มาดูว่า divergence เป็นยังไงนะครับ divergence อ่า เรามาดูกัน ผมจะตีเส้นยาวนะครับ โอเค เราดูตรงโซนนี้นะครับ ผม ผม ลบดูตรงแท่งเทียนอย่างเดียวดีกว่า อ่ะ ดู ดูแนวนี้นะครับ ให้ดูแนวนี้เป็นหลัก อ่ะ โอเค เนี่ย เรา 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 เรามาดูตรงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ที่จริงนะครับ มันสามารถเลื่อนขึ้นมาตรงแนวตรงนี้ได้นะครับ เราเลือกตรงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ผมเลือกตีจากเส้นตรงนี้ อ่ะ เรามาดูกัน ตรงจุดนี้นะครับ ผมเป็นสี่เหลี่ยมดีกว่านะ จะได้เห็นชัดนะครับ อ่า ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มาดู ตรงเส้น RSI นะครับ RSI ตรงจุดนี้ เหมือนจะทะลุนะครับ อ่า นะครับ อ่ะ ผมวงใช้วิธีการ ทำกรอบดีกว่านะครับ มันจะได้เห็นชัดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะงงกันนะครับ อ่ะ ตรงจุดนี้นะครับ เราดู นี่นะครับ เรามาดูกันว่าอันนี้เนี่ยเป็น convergence หรือเป็น divergence นะครับ เห็นไหมว่าตรงนี้นะครับ มันเกิดการ break out ไปแล้วนะครับ เกิดการ break out ตรงนี้นะครับ เกิดการ break out แนวตรงนี้ไปแล้วนะครับ เนี่ย เกิดการ break out เส้นแนวตรงนี้นะครับ แล้วทำไมมันถึงเกิดการกลับตัวลงมานะครับ อ่า นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ break out แนวตรงนี้มาแล้วนะครับ แต่ดูสัญญาณมันดีๆนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ย ตรงจุดที่มัน break เนี่ยนะครับ มัน อ่า เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ ผม ผมต้องเลือก เลือก เลือกแนวใหม่ เราต้องเลือกแท่งที่มันเบรกนะครับ ลืมไปนะครับ อ่า ตรงแท่งนี้แล้วกัน ตรงแท่งนี้ นะครับ อ่ะ นี่ครับ ตรงแนวนี้ นะครับ อ่า แล้วผม อ่า ตรงนี้นะครับ มาชัดเจนแล้วนะครับ โอเค ตรงจุดนี้ นะครับ กับตรงจุดนี้ เราดูเส้น RSI นะครับ แล้วก็ดู ตรงจุดนี้นะครับ เราดูแท่งสีเขียวนะครับ แท่งที่เบรกนะครับ เรามาดูกันว่า RSI เนี่ยมันพุ่งพุ่งไปที่เท่าไหร่ เรามาดูตรงจุดตัดนะครับ RSI เห็นไหมครับว่า ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ แทนที่แรงมันจะเยอะกว่าตรงโซนนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแท่ง breakout นะครับ แต่ว่า RSI เนี่ยบ่งบอกว่า มันกลับเท่าเท่ากับอันเดิมนะครับ มันเท่ากันกับอันเดิมนะครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยคือจังหวะที่เขาเรียกว่า divergence นะครับ divergence นี่ก็คือความผิดพลาดแทนที่ว่า RSI นะครับ มันจะขึ้นสูงกว่าตรงนี้นะครับ ขึ้นสูงกว่าโซนนี้นะครับ เนี่ยขึ้นสูงกว่าตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นสูงกว่าใช่ไหมแต่ว่า RSI เนี่ยกลับเท่ากันนะครับ กับ บอกบ่งบอกว่ามันแรงเนี่ยมันเท่ากันนะครับ จึงทำให้เราคิดว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะการกลับตัวนะครับ ถ้าสมมุติว่ามัน break out ไปแล้วนะครับ มันจะต้องขึ้นสูงกว่าอันเดิมนะครับ ก็คือขึ้นสูงกว่าตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันกลับ ขึ้นมา มันกลับ RSI เนี่ยแรงมันกลับเท่าเดิมนะครับ เราก็เรียกว่าจังหวะนี้คือจังหวะ divergence นะครับ ก็อาจจะบ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดกลับตัวนั่นเองนะครับ แต่การที่เราเทรดแบบ RSI เนี่ยมันก็จะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ บางครั้งเนี่ยกราฟนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับ ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการไว้ อ่า เราก็อาจจะต้องลองดู back test เยอะๆนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยจุดกลับตัวเรา เนี่ยตรงนี้นะครับ RSI อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ RSI อยู่ตรงนี้นะครับ ปลายไส้มันเท่ากันนะครับ ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยครับ มันอาจจะดูยากนะครับ ผมลองหา time frame ไหนที่แบบมันใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่า time frame เล็กก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ได้ มาดูตรงจุดนี้ละ RSI อยู่ตรงนี้นะครับ กับ RSI เนี่ย ตัวนี้นะครับมันก็จะมีข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ อ่า มันก็ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยเราต้องออกตามแนวรับแนวต้านเท่านั้นนะครับ ถึงจะปลอดภัย อ่า โอเค เราขยับแนวขึ้นมาบนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จุดมันอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อ่า แล้วเรามาดู ตรงจุดนี้นะครับ แล้วเรามาดูข้างล่างนะครับ มันเกิดการ break out นะครับ เนี่ย จังหวะมัน convergence นะครับ แต่ว่ามันก็เกิดการกลับตัวนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นโซน demand supply แล้วนะครับ อันนี้ต้องเรียนลึกเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าดูจังหวะ RSI เนี่ยนะครับ ก็ดูจังหวะ convergence กับ divergence นะครับ ผมจะลองหากราฟที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับ อันที่มันชัดเจน ชัดเจนนิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้น่าจะชัดเจนนะครับ ตรงนี้อ่า เราตีตรงเส้นนะครับ อ่า ตรงนี้แล้วกันนะครับ ขยับเข้ามาอีกนิดนึง ตรงกลางๆ อ่า ตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูแท่งเบรกกันนะครับ ขยับมาตรงกลางๆนิดนึง อ่ะ แท่ง อันนี้คือแท่งเบรกนะครับ อ่า แท่งนี้ก็คือนะครับ อ่ะ ตรงนี้น่าจะชัดเจนนะครับ เห็น เห็นได้ชัดเลยนะครับ convergence นี่เป็น divergence นะครับ อันนี้เป็น divergence โอเค จุดนี้นะครับ เรามาดูกัน อ่า ผมต้องขีดเส้นให้ดูนะครับ ไม่งั้นดูยากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะมองภาพไม่ชัดนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมว่าแรงตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจุดมันที่จริงนะครับ จุดอยู่ลงมาสามารถลงมาได้ต่ำสุดถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยกลับลงมาได้ ต่ำได้ได้สูงกว่านะครับ ซึ่งแท่งเทียนเนี่ยนะครับ มันทะลุแนวมาแล้วนะครับ ที่จริงมันต้องจะต้องอยู่ต่ำกว่าอันเดิมนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยทะลุแนวมาแล้วนะครับ แต่กลับอยู่สูงกว่าอันเดิมนะครับ แต่ว่า เกิดจังหวะที่เรียกว่า เนี่ยนะครับ ถ้าเราตีตีตีเส้นขึ้นไปหาจุดนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันเกิดการขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่กราฟเนี่ยมันบ่งบอกว่าอ้าวตรงนี้นะครับ มันคือจุดที่ น่าจะมี RSI ที่ต่ำกว่าจุดเดิมนะครับ จุดในอดีตผมให้เป็นสีสีแดงแล้วกันนะครับ ผมลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้ อันนี้คืออดีตคือสีแดงนะครับ อ่าผมให้เป็นสีแดงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือสีดำนะครับ แทนที่มันจะลงมานะครับ RSI จะลงมาต่ำกว่า อดีตนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดความผิดพลาดเขาเรียกว่า divergence นะครับ ทำให้กราฟเนี่ยนะครับมัน มันเกิดความขัดแย้งระหว่าง RSI กับ กราฟจริงนะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดกลับตัวนะครับ ก็สามารถเข้าออเดอร์ได้นะครับ แบบสวนสวนได้เนี่ยตรงนี้นะครับ ทางที่ดีนะครับ เราอาจจะเข้าตรงหลังแท่งนี้ก็ได้นะครับ หลังแท่งนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดสัญญาณแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องของปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่น แท่งเทียนด้วยนะครับ อันนี้ต้องวิเคราะห์แท่งเทียน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่วิเคราะห์อะไรเยอะนะครับ เราก็สามารถดูแค่จุดกลับตัวแล้วดูจังหวะ convergence กับ divergence นะครับ ถ้าเราดูหาแท่งที่เรียกว่าแท่ง break ได้เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะครับว่า ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น convergence หรือ divergence นะครับ ต้องใช้การสังเกตให้ดีๆนะครับ ต้องดูการดูสัญญาณดีๆนะครับ เพราะว่าเราเทรด time frame เล็กเนี่ยนะครับ เราต้องหาจุดที่เรียกว่าแม่นยำนะครับ ก็คือว่าเราต้องดูว่ามัน slope มันเบรกมาแล้วเนี่ยนะครับ ดู RSI เนี่ยมันสูงกว่าหรือต่ำกว่าอันเดิมนะครับ มัน ขัดแย้งกันไหมระหว่างกราฟกับ RSI นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันขัดแย้งหรือเรียกว่า divergence นะครับ ก็สามารถกดสวนเทรนได้ ก็กดสามารถกดสวนได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามัน convergence เนี่ย คือว่ากราฟกับ RSI มันไปในทางเดียวกันนะครับ กราฟลง RSI ก็ลงต่ำกว่าอดีตนะครับ ก็อันนี้ก็จะต้องกดตามนะครับ จะสามารถกดตามได้ ถามว่ามันจะแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ มันก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือมันก็ยังยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ ก็ต้อง ก็ต้องไปฝึกกันนะครับ ส่วนนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ การใช้นะครับเพื่อแบบเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่เนี่ยที่ ที่จะเทรดนะครับ ที่กำลังจะเทรด แต่ผมแนะนำนะครับให้ใช้เป็นตอนช่วง sideway จะดีกว่านะครับ ถ้าเป็น sideway เนี่ยนะครับหนึ่งนะครับแนวมันชัดเจนนะครับ แล้วก็ดู convergence กับ divergence เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่าวิ่งเป็นเทรนเกินไปเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะดูยากนิดนึงนะครับ ก็จะดูดูยาก แต่ถ้าสมมุติว่าเล่นกราฟเนี่ยเป็นช่วง sideway แบบกรอบใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าได้นะครับ ดูจังหวะ convergence กับ divergence เนี่ยจะง่ายนะครับ ก็แนะนำนะครับ ประเด็นหลักของเราก็คือเราต้องดู กราฟกับ RSI ถ้ามันไปในทางเดียวกันนะครับ กราฟมันจะ มีการ break out เส้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันขัดแย้งกันนะครับ มันจะเกิดการกลับตัวนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับ Forex แล้วก็ ไอ คิว Option นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากสนใจอยากจะเรียนคอร์ส ของผมนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สที่ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะเข้ามาเทรดในตลาด ไอ คิว Option นะครับ แบบ ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็สามารถมาเริ่มต้นด้วยกันในคอร์สนี้ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ คือการที่ผมสอน คอร์สนี้ไปเนี่ยนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่ามือใหม่เนี่ยเทรดเนี่ย ถ้าเขาอยู่ดีๆเนี่ยเขาไม่อยากอาผมอยากผมเรียนใน YouTube แล้วนะครับ มันก็อาจจะ อ่าบางวันบางวันเนี่ยครับถ้าใช้ indicator เนี่ยมันอาจจะใช้ได้นะครับ แต่บางวันถ้าเราไม่รู้จักการใช้ ความผิดพลาดของมันนะครับ เราก็อาจจะ loss ในที่สุดนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำนะครับ สิ่งสิ่งสำคัญเลยตอนเริ่มต้นเนี่ยให้หาความรู้ให้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็เทรด นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปเสี่ยงดวงเนี่ยคือ ฝากเงินปุ๊บแล้วก็เทรดเลยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราล้างพอร์ตเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่มีกำลังใจในการเทรดนะครับ สิ่งสำคัญก็ต้องไปเรียนก่อนนะครับ หาความรู้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ไปประกอบการวิเคราะห์แบบนี้จะดีกว่านะครับ อย่าไปงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ มันก็จะใช้เวลานานนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ผมก็จะ สามารถติดต่อได้ทางเพจหรือว่าใน ไลน์ นะครับ ใน ไลน์ ส่วนตัวของผมนะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ